สบายดีจ้า FC เบิดสุผู้สุคน
สบายดีพี่น้อง
เอิ้นพี่เลี้ยงมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ พี่เลี้ยงน้องเมฆ พี่เลี้ยงน้องเมฆก็สิหลายคนแหน่จักหน้อย <laughs> สับเปลี่ยนหมุนเวียนไปนำหมู่นี้แหละพี่น้อง
แม่
อันเด้ อันเด้
หัวเลย
แม่สิเฮ็ดย่างไส้หมู อยู่นำเอื้อนัดก่อนเด้อ
หัวเลย
อยู่นำเอื้อนัด ออกมาพี้เผยลมเผยอากาศเลยพี่น้อง
แม่น
อยู่แต่ในเฮือนหลาย
เย็นๆ หน่อย
เพิ่นหากะตื่นนอน จักหน่อยก็นอนใหม่อีกนะ เด็กส่ำนี้ก็สินอนมื้อหลายๆ รอบ <laughs> กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน อันนี้ก็เป็นพันธุ์อันนั้น อ้นน้อยแบ่งมาให้แต่มื้อคืนนี่แหละพี่น้อง แซ่บบ่นัด ซิมเบิ่งนะ
แซ่บ แซ่บ
ใส่กินโชว์ดูคำหนึ่ง
กินแล้วไปล้างมือกล้วยเนาะ เอาคำน้อยๆ เอา
คุยแจ่วหลายๆ มันแซ่บ นี่ <laughs> เอา โอเค โอเค บัดนี้เฮาก็สิมาเริ่มเฮ็ดไส้เฮาเลยพี่น้อง อ้นซื้อไส้มาอีก สิไปต้มก่อน คือ FC บอกมาเนาะว่าต้องต้มซะก่อนมันจั่งบ่เหนียวว่าซั่น สิลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง สิบ่เหนียวคือ FC บอกบ่ สิทำการล้าง ล้างเกลือเนาะ ล้างน้ำเกลือก่อน แดดพอดีส่อง ช่วงบ่ายๆ บ่าย 2 บ่าย 3 โมงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปช้านี่ก็ขอโทษนำเด้อพี่น้องเด้อ อ้นก็ยากน้องเมฆเด้อจ้าเด้อ ล้างอีกน้ำที่สอง ก็สิไปต้มแนวนี้เลยแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาค้างหม้อไว้แล้ว มันก็ได้ค้างหม้อไว้แล้วพี่น้อง หัวสิงไค ใบมะกรูด ข่าลงไปต้มซะก่อน แล้วก็มาปิ้ง เบิ่งดูมันสิเหนียวบ่เนาะ มะขามเปียกไปหน่อยนึง แก้คาว ใส่เกลือไปหน่อยนึง เพราะว่าเฮาสิมาเอือบอีกนะ ตอนเฮาย่างเนาะ เอาใส่ลงไปต้มเลยพี่น้อง เฮาก็มาเตรียมซอยอันเครื่องเฮาสิเอือบบัดต้มแล้วเนาะพี่น้อง เอือบปิ้งเฮาเนาะ หัวสิงไค หัวสิงไคกับกระเทียม ตำ เอาไปตำไว้ถ้า ตำเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เบิ่งน้องอยู่พี่น้อง อย่าพาไห้เด้อลูกเด้อ แม่เฮ็ดเวียกแล้วก็เด้อ เล่นกับเอื้อยก่อนเด้อ เล่นกับเอื้อยนัดก่อนเด้อ เล่นกับเอื้อยนัดก่อนเด้อ รูปหล่อเด้อ
จะเอ
คือมืดๆ เนาะ
จะเอ
หน้ากระด้ง หน้าส่ำกระด้งหนึ่ง
แม่น ตาก็สิบ่เห็นแล้ว
แก้มก็ตุ้ยออก ตุ้ยออก
บ่เห็นแหละอันนี้มัน อันนี้บ่เห็นแหละ
แก้มตุ้ย
คอบ่เห็นแล้วเด้อแม่เอ้ย เห็นคอได้ เห็นคอได้
ไส้เฮาก็พดเรื่อยๆ เลยพี่น้อง สุกแล้ว เฮาก็ได้เอาออกจากหม้อแล้วพี่น้อง อุ่นก็สิมาตัด พอดีตอนเป็นปิ้งๆ นะ มันร้อนอยู่ แล้วก็สิมาเอือบจ้า เฮาก็มาเตรียมเอือบกันพี่น้อง ตัดเรียบร้อยแล้วจ้า หัวสิงไคกับกระเทียมที่เฮาตำไว้ ตอนต้มบ่ได้ใส่ผงนัวซ้ำ ใส่แต่เกลือหน่อยหนึ่ง ใส่แป้งนัวลงไปเลย น้ำปลาร้า บ่แม่นน้ำปลา <laughs> ละเมอละ ซอสหอย น้ำตาลก็พอพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักใส่หรือบ่ใส่ มันยังฮ้อนอยู่ เอาบ่วงคนนะ มาปิ้งเบิ่งดูพี่น้อง บัดนี้มันสิบ่เหนียวอีหลีบ่ บ่เหนียว สิเหลือง สีเหลืองๆ แซ่บอยู่บ่ เตรียมย่างเลยพี่น้อง ไฟแฮงโพดจักเด้ โอ้ย ฮ้อนฮ้อน อ้าว คิดว่าตัดสั้นเลยล่ะ ยังมีอันยาวอยู่ ตัดใหม่ มีอันเครื่องอบเด้เนาะ ซื้ออันอบหั้นนะ เอาเข้าเตาอบน่ะก็แล้วเลย ต้มแล้วนะ เดี๋ยวไปหาซื้อก่อน
ไมโครเวฟเห็นบ่
มันบ่แม่นไมโครเวฟนัด อีหยังหึ
เออ อันแนวเตาอบคือเขาอบพิซซ่าเหรอบ่
เออ คือเขาอบพิซซ่าหั่นแหละ
โอ้ย อยู่ปากเซแสนปลายสะอ้นเลย
แม่นซะบ่
200,000 บ่ หรือแสนนี่แหละ แม่นนั่นแหละ
มันวาบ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 พี่น้องเอ้ย พริกนำก็สิบ่ทัน ซื้ออันนั้นมาหัดพุงพี่น้อง เบิ่งในชิวได้เบิดมื้อบ่เนี่ย ซื้อมาหัดพุงเขา พุงใหญ่กะดักกะโด 300,000 กีบ โอ้ ลุกวาบวาบแล้วบัดนี้ มันบ่ม่วนได้อันแบบนี้นะพี่น้อง มันบ่ม่วน แต่กะเวลาเฮากินก็สิอยู่ยากจักหน่อย คันเวลาบ่กินนะใครแน่ เวลาบ่กินนะ ซื่อๆ ก็พออดทนได้อยู่ เออ ไปเอาอันคันซ้ำก่อนเด้อ คันซ้ำมางอยขึ้นอีกก่อน อ้าว มันสูงกว่าเก่าป่ะนี่ ยังมันใหม่ ยังมันสิบ่เหลือง มันสิบ่เป็นตาแซ่บ งอยสูงๆ มันสิไหม้ก่อนเหลือง แต่ก็เฮาต้มก็สุกแล้วล่ะ เพื่อสิได้กินอันแซ่บนี่บ่ได้ของธรรมดาเลยพี่น้อง ใช้เวลาเฮิงเติบ หน้าตาเฮาก็ได้พี่น้อง มันสิไหม้ก่อนอันเหลืองบ่หรือแนวใดเดี๋ยวนี้ ย่างไส้เฮาก็แล้วเลยเด้อพี่น้องเด้อ ก็สีแหล่ๆ แน่ <laughs> แดงๆ แน่ มาเด้อจ้า กินนำกันบัดนี้ มาบัดนี้พี่น้อง แล้วแหละ
สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
รับเลย
กินอันไส้หมู
นี่ไส้หมูฝีมือสาวอ้นพี่น้องเอ้ย
ดูน้องนัท
คือว่าบ่ได้กิน เฮาว่าบ่ได้กิน จะเฮ็ดโดนอะไรตั้งแต่จะอยู่ห้องเช่าตอนแรกๆ
บ่ได้แซ่บแต่เดี๋ยวนี้ได้จักเป็นอะไร มันเซาแซ่บเลย แต่เก่าสิเฮ็ดหยังก็แซ่บ แม่น คือว่า
ตอนอันน้องนัทไปอันนั้นถ่ายคลิปแล้วสาวอ้นตอนเพิ่นอยู่ห้องเช่าแรกๆ อยู่ในห้องพุ้นพี่น้องเอ้ย นั่งกินอยู่แซ่บแซ่บ จะเฮ็ดหยังกะ แล้วนี่ก็แซ่บคือเก่า
ลองเบิ่งก่อน อย่าพาย่อง
ใส่หมูอ่อนพี่น้องเอ้ย
ซีมเบิ่งก่อน แซ่บสมคำล่ำลืออยู่บ่ เอ้า สมคำล่ำลืออยู่บ่ เป็นจั่งใด
แซ่บ พอดีจ้ำกับแจ่ว พอดีจ้ำกับแจ่ว พอดีเข้ากันค่ะ
บ่ นุ่ม บ่เหนียว
แม่
ไส้บ่เหนียว
ไส้อ่อนบ่ขมพร้อม พี่น้องเอ้ย
มาเด้อ มาเด้อ กินซ้ายก็กินขวาเด้อพี่น้องเด้อ เข้ากันอยู่เนาะ
แซ่บ แมงวันกับเพื่อนเนาะ
แมงวันกับพอแมงวัน คนน้อยเฮารับ
ยังทางเฮาก็จะเกือบรับแล้ว
น้องนัทก็จนสิเกือบรับนำเนาะ
นะ สีเหลืองงามแซ่บเนาะ
เหลืองผสมดำน่ะ
บ่ขมเลยแซ่บเลย
บ่ขมเนาะ บ่ขมแล้วก็บ่เค็มเนาะ
บ่เค็ม
พอเจ้าเฮ็ดมายามใดแล้ว คืน
เออ
ขมจนคืนคอน่ะ บ่แม่น เค็ม
เค็มพร้อม แล้วนี่เราเฮ็ดมือหนัก จากขมกับพูดหนึ่ง เค็มกับพูดหนึ่ง
บ่กินข้าวได้พี่น้องเอ้ย
แก้มกาแฟ
โตอ้วนเลยกาแฟนี่
เฮาบ่ได้กินเลย กิน มันขม เฮาเลย แบบแม่เฮาบ่ได้พากินหั้นนะ เฮาก็เลยบ่ได้กินนะ โอเค
มันก็ได้ของแก้มแล้วนะ ของแก้มพ่อเฒ่านี่เหรอ เอา ได้เฮ็ดเบิ่งแล้วพี่น้อง บ่เหนียว นุ่ม
แซ่บ
แซ่บ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นทุกคนที่เข้ามารับชมช่องลุงนภาสาวเซโนเด้อจ้าเด้อ
ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย